If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
สวัสดีครับผมเด็กชายชลพลเนตรแดง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนาคารลุงช้างครับ
วันนี้พวกเราจะมา present ของเล่นจากลังกระดาษครับ
ลังกระดาษ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ หนึ่ง มีลังกระดาษ สอง หนังยาง สาม กาวร้อน สี่ ไม้แหลม ห้า ฝาขวดชนิดใดก็ได้นะครับ เพื่อทำการเล่นนะครับ
วิธีการเล่นนะครับนำฝาขวดมาวางไว้ตรงยางวง จากนั้นดึงกลับหลัง แล้วปล่อยครับ อย่างนี้คือได้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำอีกรอบนะครับ อย่างนี้คือได้ยี่สิบห้าคะแนนนะครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ